เฮ้ย คำบักใหญ่ ไปจ้ะ ต่อนใหญ่ๆ ไป ไปจ้ะ โอ้ สวัสดีจ้า พี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว และก็ทางต่างประเทศจ้า มื้อนี้มาพบกับสาวตาลคนเก่าคนเดิมอีกแล้ว มื้อนี้สิพามากินซอยจุ๊จ้าพี่น้อง นี่ อันนี้ก็สิมีเนื้อขาลายจ้าพี่น้อง เนื้อนี่สดๆ เลย แล้วก็นี่สิเป็นตับหย่อน ขออนุญาตกินไปซอยไปจ้ะพี่น้อง อันนี้แจ่วขมของเฮานี่ เอาแจ่วตั้งไว้ทางใต้เด้อ นี่แจ่วขมของเราค่ะ นี่ ของกินกับเฮาก็สิมีบักเขือจ้ะ แล้วก็มะระขี้นกเหมือนเดิมจ้า แจ่วขม มาพี่น้อง ขออนุญาตซอยไปกินไปจ้า ขอโทษขออภัยกับผู้บ่กินดิบนำเด้อพี่น้อง ส่วนผู้ใดสายเนื้อก็มาจวดนำกันจ้า มา ซอยต่อนใหญ่ๆ โลด ตับสดๆ จ้ะพี่น้อง จวดจัด แต่ว่าแดงจึ่งขึ่งอยู่ ป๊าด เป็นตาหวานดีแท้วะ ขออนุญาตจัดสถานที่สักคราวหนึ่งก่อนเด้อจ้า นี่ เอา มาจ้ะพี่น้อง ลุยเฮา นี่ คำใหญ่ๆ โลด ตับหย่อน สดๆ เลือดติดมือเลย นี่ คำแรก ไป หวาน อันนี้เนื้อขาลายพี่น้อง แซ่บ ตับ ไปจ้ะ หวาน อันนี้เนื้อขาลาย น้ำจิ้ม ไป หวานดีขนาดพี่น้อง มะระ แก หวาน โอ้ย ลอกคราบมันจะบาดกันพี่น้อง มันแก่ไหม ตอนนี้ไง ไป ไปจ้ะ อ๋อ เลิศแฮงพี่น้อง คือปีกผีเสื้อเนี่ย เฟีย ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้วะ ตับหวานๆ พี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งเฟีย ฉีกเอาจ้ะ โอ้ย มันคือโหดร้ายแท้ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าฝ่าวลงเด้อทั่ว เอ้ย คำบักไง ไปจ้ะ หวาน กินเป็นตาขี้เดียจ กินบ่เป็นตาแซ่บก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ คำใหญ่ๆ ตาสวยๆ ไปเลย ของแซ่บก็อยู่กับคนมักล่ะจ้ะพี่น้อง สะใจแฮง ซอยคำน้อยๆ จ้ะ เลือดแฮง แดงจึ่งขึ่งเลยจ้า <laughs> มา ต่อจ้ะพี่น้อง ไป สดแฮงพี่น้อง ภาค 2 ภาค 3 ไปเลยจ้ะ ไป เนื้อลาย เนื้อขาลาย เผ็ดพอยจ้ะ ไปจ้ะ ขมอำลำดีขนาดพี่น้อง โอ้ เผ็ดแล้วบัดนี้พี่น้อง